ว้าว เพื่อนๆคะ ปีนี้หมักเม่าบ้านยายน้อง ดกมากเลยเพื่อนๆดูสิ เนี่ยค่ะ หมักเม่าใหญ่นะคะเพื่อนๆไม่ใช่หมักเม่าเล็กนะคะ ลูกเม่าอะค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อุ้ยปีนี้ มีหมักเม่าใหญ่กินเต็มต้นเลยค่ะเพื่อนจ๋า อุ้ยยายน้องดีใจนะคะเนี่ยค่ะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยดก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 ดูสิเพื่อนเพื่อน นี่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  นี่ เป็นช่อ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 เลยค่ะแต่ว่าไม่ใช่ลูกเล็กนะคะลูกใหญ่แบบใหญ่อย่างนี้เลยค่ะ หมากเม่านะคะ โอ้อยู่หน้าบ้านยายน้องนี่เอง โอ้ยยายน้องภูมิใจมากเลยปีนี้หมากเม่ายายน้องติด ดกเยอะมาก หมากเม่าลูกใหญ่ ไม่สูงด้วย ทุกปีหวงช่อมากเลยค่ะทุกปีจะออกสองสามช่อ ปีนี้ออกแบบอลังการมากเลย ลูกใหญ่นะคะไม่ใช่ลูกเล็กอู้ดูดูดู ทุกกิ่งเลยค่ะเพื่อน นี่ค่ะ กิ่งนี้ก็แบบนี้เลยนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ โอ้โอ้โอ้เนี่ยค่ะ โอ้ย หมักเม่าบ้านยายน้องดกมาก นี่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  โอ้ย แต่เขาก็ติดนะคะเพื่อนๆถ้าเขาออกชอบนี่แบบนี้เขาก็ติดนะคะ อุ้ยดกทุกดกดกทุกช่อดกทุกช่อนี่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นอ่า ลูกเม่าใหญ่ๆอย่างแบบนี้นะคะเขาจะมีคนคนมาจองต้นเราเลยนะคะเจ้าของก็จะเก็บกินไม่ได้เพราะว่าเขาจะมาจองเอาไปทำ น้ำหมักนะคะเพื่อนๆ อืมปีนี้ ปีนี้ หมากเม่ายายน้องอลังการมากเลย ว้าว ภูมิใจเป็นที่สุดเลยค่ะเพื่อน อ่าเขาลำเนาไพรนะคะ อุ้ยดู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 ช่อมันยายน้องสะออนค่ะเพื่อนๆนี่นี่นี่ ขอให้เขาติดสวยๆเลยนะคะ อุ้ยดู นู่นค่ะ ต้นเขาก็ไม่สูงเท่าไหร่ อุ้ย หมากเม่าหมากเม่าพันใหญ่พันลูกใหญ่ อันนี้แค่ออกช่อนะคะ ช่อเขาก็จะมีกลิ่น กลิ่นหน่อยมีผึ้งด้วยนะคะเพื่อน ผึ้งมาตอมช่อดูบ้านยายน้อง <laughs> อยู่ตรงนี้เลยล่ะค่ะเนี่ยค่ะ โอ้ย ลูกใหญ่ลูกใหญ่หมักเม่าลูกใหญ่ ต้นเขาไม่สูงนะคะเพื่อน นี่ ต้นเขาแค่นี้เอง เนี่ยแค่นี้เอง แต่เขาออกช่อเยอะมาก หืม นี่น้องภูมิใจมากเลยปีนี้หมักเม่ายายน้องต้นใหญ่นี่ดอกทองอุไรข้างบ้านยายน้องนะคะ อยู่กับป่าเขาลำเนาไพรนู่นค่ะข้างหน้านู่นเป็นภูเขานะคะเพื่อน นู่น ดอกคูณ ดอกคูณเหลืองอลาม ยายน้องดีใจค่ะนี่นี่นี่หมักเม่าใหญ่ หมักเม่าใหญ่บ้านยายน้องต้นแค่นี้แหละค่ะเพื่อนเนี่ยค่ะ แต่เขาออกช่อ ลูกเขาเท่านิ้วก้อยนิ้วก้อยเลยล่ะลูกหนึ่ง ยายน้องจะ ดูอะไรนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ติดป้ายไว้นะคะ <laughs> ห้ามเด็ด <laughs> เพราะว่า มะม่วงบ้านยายน้องเยอะค่ะเพื่อน คนไหนมาก็จะ ยายน้องห่วงไว้ถ่ายคลิปนะคะเพื่อนค่ะ <laughs> ก็เลย ติดป้าย ติดป้ายหยอกๆไว้ สำหรับคนจะมาเด็ดของยายน้องนะคะ โชคอนันต์นะคะยายน้องจะไปกินสุกนะคะเพื่อนจ๋า ตอนเย็นนะคะอากาศดีค่ะนู่นนู่นนู่น ยายน้องจะให้ดูดอกไม้ข้างหลังยายน้อง ต้นใหญ่ๆช่อใหญ่ๆเลยนะคะ ดอกคูณดอกคูณของวัดค่ะเพื่อนจ๋า ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปยายน้องจนจบนะคะเพื่อน เดินเที่ยวค่ะเย็บผ้าทั้งวันละ เดินออกไปชมไม้ชม นกมั่ง สวัสดีค่ะ